สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องหลวงปู่ศุขปราบผีเจ้าอาวาสนะคะ เป็นที่ทราบกันดีว่าหลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท ท่านเป็นเกจิผู้มีวิชาอาคมสูงส่งนะคะ และก็มีศิษย์เอกคือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ อันนี้เราจะเล่ามาตัดตอนที่ท่านมีวิชาอาคม มาแล้วนะคะ แล้วก็ มีครั้งหนึ่งเล่าฟังจากลูกศิษย์ท่านชื่อนายยอดสุขทอง ก็ได้เล่าต่อๆกันมาอีกทีหนึ่ง ว่าครั้งหนึ่งหลวงปู่ศุข ได้ ธุดงค์ไปนมัสการพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะ เมื่อกราบไหว้รอยพระพุทธบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียบร้อยแล้ว ด้วยความปิติอิ่มใจจึงได้เดินธุดงค์กลับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าของท่าน ระหว่างทาง ท่านได้ มาพบวัดร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นก็เป็นช่วงหัวค่ำแล้ว ก็เป็นการสมควรเหมาะสมแก่การปักกลด หลวงปู่พิจารณาวัดร้างแห่งนี้เห็นว่าพออาศัยเป็น สถานที่พักในยามราตรีคืนนี้ ก็จึงได้แบกกลดเข้าไปในเขตธรณีสงฆ์แห่งนั้นนะคะ บริเวณทั่วไปของวัดก็เงียบสงบ มีโบสถ์ศาลาการประเรียน กุฏิครบทุกอย่างเพียงแต่ทรุดโทรม ผุพังไปอย่างน่าสังเวช หลวงปู่ก็รู้สึกแปลกใจ ว่าทำไม ไม่มีพระเณรอาศัยเลย แต่ด้วยความพื้นที่ตรงนี้พอเหมาะและไม่ไกลจากแหล่งชาวบ้านชุมชน ท่านก็เลย ทำการปัดกวาด เช็ดถู แล้วก็ มองไปยังตรงระเบียงนะคะ เหมาะว่าจะพักตรงนี้ เพราะว่า โปร่งโล่งสบาย ท่านก็เลยวางอัฐบริขารลง แล้วก็เก็บแขนงไม้มาวาง ปัดกวาดพื้น พอปูเป็นอาสนะได้ ขณะที่หลวงปู่ศุขปัดกวาดอยู่นั้น ก็มีชาวบ้านเป็นผู้ชาย3คนเดินมาหาท่าน พร้อมกับยกมือนมัสการ คนที่อาวุโสสูงสุดก็ถามหลวงปู่ว่า ท่านหลวงพ่อมาจากไหนขอรับ กับผมเห็นหลวงพ่อเดิน ลัดตรงทุ่งมาจึงรีบมาพบ หลวงปู่ศุขก็กล่าวตอบว่าอาตมาไปนมัสการพระพุทธบาทที่สระบุรีมากำลังจะกลับวัดปากคลองมะขามเฒ่า คืนนี้จึงต้องพักวัดนี้ชั่วคราว พวกโยมเป็นชาวบ้านแถวนี้กระมัง ใช่ขอรับกับผมก็เลย บ้านอยู่แถวนี้แล้วก็เลยหลังวัดไปนิดนึงครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ หลวงพ่อไม่น่าพักแถวนี้นะครับ ไม่น่าจะเหมาะสม หลวงพ่อถามว่าทำไมเล่าโยม อาตมาว่าวัดนี้เป็นวัดร้างและไม่มีคนดูแล แต่อาตมาไม่ได้ขออนุญาตนะ เพราะไม่มีคนเลย ไม่มีพระอยู่ด้วย ไม่ใช่เรื่องต้องขออนุญาตนะขอรับ แต่กับผมเห็นแล้วก็เป็นห่วงหลวงพ่อกลัวหลวงพ่อจะเจอเรื่องไม่ดีไม่งาม เรื่องไม่ดีไม่งามอะไรหรือโยม หลวงปู่กล่าวถามผู้ชายสูงวัย ก็กระอักกระอ่วงแต่ก็กราบเรียนไปว่าที่นี่มีผีเฮี้ยน ขอรับสาเหตุที่เป็นวัดร้างก็เพราะที่นี่ผีดุละขอรับ ผมกลัวว่าหลวงพ่อจะเอาผีตนนี้ไม่อยู่นะขอรับ คือเป็นเจ้าอาวาสเก่าซึ่งมรณะไปแล้ว แล้วก็เฮี้ยน ไม่ทันจะหาเจ้าอาวาสองค์ใหม่มาเลย เฮี้ยนหลอกหลอกจนพระและเณรไม่สามารถจำพรรษาได้ วัดนี้ก็เลยเป็นวัดร้างมาตลอด ชาวบ้านก็ได้เล่าให้หลวงปู่ศุขฟัง ต่อมาเมื่อหลวงปู่ศุขได้ฟัง เช่นนั้นก็บอกว่า ไม่เป็นไรอาตมาจะขอพักแค่คืนเดียว จากนั้นชาวบ้านเมื่อรู้ว่า หลวงปู่พักแน่นอนแล้วก็จึงลากลับเพราะเริ่มมืดค่ำแล้ว หลังจากนั้นหลวงปู่ก็ ไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเย็นตามกิจของสงฆ์ เป็นปกติแล้วก็เข้ากลดเจริญสมาธิภาวนาเหมือนเช่นเคยปฏิบัติมา โดยไม่ได้คิดว่าจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น จนกระทั่งกลางดึกสงัด ของคืนนั้นปรากฏว่ามีเสียง บานหน้าต่างของกุฏิหลังใหญ่กระแทกกันไปมาดังปึ้งปังปึ้งปังทั้งที่ประตูหน้าต่างก็ใส่กลอนปิดสนิทและก็ไม่มีลมเลยสักนิดเดียว ซึ่งหลวงปู่ ก็กำลังนอนพักผ่อนจำวัดพักผ่อนอยู่นั้นก็ต้องลุกขึ้นมามอง ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มองได้ไม่นาน หลวงปู่ก็ได้เห็น เงามึนทดำของ สัมภารวัด ที่ได้มรณะไปแล้ววูบขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยเห็นว่า มาอยู่ตรงหน้าแล้วก็พูดอย่างเสียงห้าวอย่างไม่พอใจว่า มาทำไม หลวงปู่ก็กล่าวไปว่า ผมไม่ได้มาลบหลู่ผมขอมาอาศัยนอนที่นี่แค่คืนเดียว หลวงปู่ก็ตอบไปอย่างนิ่งสงบ เงานั้นก็หายไปแวบหนึ่ง สักพักหนึ่งก็เกิดเสียงโครมคราม หวั่นไหวไปทั่ว แบบไม่ยอมหยุดประหนึ่งว่าต้องการขับไล่หลวงปู่ศุข แต่ทว่าหลวงปู่ก็ไม่ได้หวั่นไหวต่อ เสียงฤทธิเดชของผี เจ้าอาวาสองค์นั้น ยิ่งไปกว่านั้นท่านก็รู้สึกสังเวชสงสารต่อดวงวิญญาณที่มิจฉาทิฏฐิแรงกล้าไม่ยอมไปผุดไปเกิดแต่ยังเวียนว่ายและก็ยึดเหนี่ยวในสถานที่แห่งนี้ แทนที่จะไปเกิดภพภูมิที่สูงขึ้นทั้งๆที่เคยบวชเรียนมาเป็นถึงเจ้าอาวาส ดังนั้นหลวงปู่ศุขจึงรวบรวมจิตแผ่เมตตาไปให้ แต่กลับ ได้ยินเสียงหัวล่อผีสมภารก็ยัง ไม่ยอมลดละ แถมยืนตะงานแล้วก็พูดไปว่า ไม่กลัวหรอกมีคาถาอะไรก็ว่ามาอีกสิ <laughs> หลวงปู่ศุขเห็นผี สมภารดื้อดึงถึงเพียงนี้ท่านจึงกล่าวออกมาดังๆว่า อนิจจาเอ้ยไม่เคยเห็นผี แบบนี้เลยเป็นพระที่เป็นตายไปแล้วหรือจะมาสู้พระที่เป็นอย่างข้า นะโมพุทธายะ ด้วยถ้อยคำประโยคนี้ผีสมภารก็หายแวบไป แวบไม่มีเสียงโคมคำใดๆตามมาอีกเลย และหลวงปู่ศุขก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกต่อไป ท่านก็เอนกายและพักผ่อนตามปกติของท่าน เช้าวันรุ่งขึ้น อดีตมัคคทายกและชาวบ้านกลุ่มใหญ่ก็รีบเข้ามาวัดแต่เช้า และมาด้วยความห่วงใย แล้วก็ถามหลวงปู่ศุขว่า ท่านไม่มีอะไรใช่ไหมมีอะไรร้ายๆเกิดขึ้นกับท่านไหมครับ หลวงปู่ไม่ตอบอะไรท่านได้แต่ยิ้ม <laughs> แล้วก็ทำให้ชาวบ้านไม่กล้าที่จะถามละลาบละล้วงได้แต่เตรียมภัตตาหารเพื่อถวาย จากนั้น เจ้าอาวาส วัดนี้ ซึ่ง ไม่มีทำให้ชาวบ้านก็ขออัญเชิญหลวงปู่ศุข ให้อยู่ต่ออีก หรือเป็นเจ้าวาดวัดนี้อีกต่อได้ไหมครับ ซึ่งหลวงปู่ศุขก็ได้อยู่ต่อเพื่อ รับนิมนต์ตรงนี้ไว้อยู่อีกต่ออีก5 คืน ซึ่งจากนั้นก็ไม่ปรากฏผี เจ้าอาวาสองค์นั้นออกมาอาละวาดอีกเลย เมื่อหลวงปู่ศุขเห็นสมควรก็จะเก็บอัฐบริขารเพื่อเดินทาง กลับวัด ทีนี้ชาวบ้านก็ขออ้อนวอนท่านให้เป็นเจ้าอาวาสแห่งวัดร้างแห่งนี้ต่อไปได้ไหม ซึ่งหลวงปู่ก็ไม่สามารถรับศรัทธาญาติโยมข้อนี้ได้ ท่านก็ต้องเดินทางต่อ เพราะว่า หลังจากนั้น ท่านก็ต้องไปธุดงค์อีกหลายที่ จนกระทั่ง มารดาที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่านนั้นได้ชราภาพลงตามอายุขัย และด้วยความห่วงใยในมารดาและบิดา ท่านจึงได้กลับภูมิลำเนาและคราวนี้จำวัดอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นเวลาอีกยาว แต่สภาพของวัดในขณะนั้นทรุดโทรมเกินกว่าที่จะบูรณะ ขยับขยาย ซึ่ง ทำให้ท่านต้องอยู่อาศัยแบบโทรมๆไปพลางๆก่อน ทีนี้ประวัติตรงนี้นะคะ ก็จะมีภาค2ต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ เดี๋ยวฟังในคลิปถัดไปนะคะ อันนี้หมดเรื่องของ หลวงปู่ศุขปราบผีเจ้าวาดก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปได้ด้วยกันนะคะ นะโมพุทธายะค่ะ สาธุจากคาถาหลวงปู่ศุขนะคะ คาดแคล้วปลอดภัยกันทั่วหน้านะคะ